สาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ใครที่คิดชั่วคิดร้ายกับประเทศชาติ ไม่ว่าพรรคใด ไม่ว่าสสคนไหน ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ ไม่ว่าสสพรรคไหนที่คิดทำลายประเทศชาติ ที่คิดทำลายองค์พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ คนชั่วทั้งหลายเหล่านี้ขอให้มีอันเป็นไปภายใน 7 วันนี้นะคะ ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ ใครคิดทำลายชาติ ทำลายศาสนา ทำลายองค์พระมหากษัตริย์ ขอให้พรรคนั้นมีอันเป็นไปตามคำสาปแช่งของลูกนะคะ ต่อหน้าองค์พ่อศิวะ องค์แม่อุมา และสิ่งที่ลูกนับถือที่สุดคือองค์พ่อองค์แม่นะคะ เบื้องบนขอถึงพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองแม่ธรณีนะคะ คนคิดชั่วคิดเลวกับประเทศชาติ ขอให้มันมีอันเป็นไปนะคะ แล้วแต่องค์พ่อแม่จะกำหนดเวลาคนพวกนี้ ถ้ามันอยู่ไม่ได้ประเทศชาติก็ขอให้มันออกจากประเทศไปเลย ขอให้อันมีอันเป็นไปภายใน 7 วัน